สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องของเรานำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีทางทหารและระบบขีปนาวุธจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องจักรที่ทรงพลังและข้อมูลอัปเดตใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับวงการอาวุธโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือขีปนาวุธ P-800 Oniks ซึ่งเป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงที่ถูกพัฒนาโดยประเทศรัสเซีย ด้วยความสามารถที่หลากหลายและประสิทธิภาพในการโจมตีเรือรบ รวมถึงความสามารถในการหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทำให้ P-800 Oniks ยังคงได้รับความนิยมในการใช้งานทั้งในกองทัพรัสเซียและประเทศพันธมิตร P-800 Oniks หรือชื่อในตลาดส่งออกว่ายาคงมีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วซึ่งสามารถบินได้ถึงแมค สองจุดห้า ซึ่งเทียบเท่ากับ สอง เท่าครึ่งของความเร็วเสียง และยังสามารถยิงได้จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นจากเรือรบเรือดำน้ำหรือฐานยิงบนบกขีปนาวุธรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อเจาะระบบป้องกันของศัตรู และสามารถติดหัวรบระเบิดแรงสูงที่มีน้ำหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัมทำให้มีอานุภาพทำลายล้างสูงมาก ด้วยระยะยิงที่ไกลสูงสุดถึงประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ขีปนาวุธ P-800 Oniks จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการควบคุมพื้นที่ทะเลหรือป้องกันชายฝั่งในระดับยุทธศาสตร์ และด้วยการนำทางแบบ Inertial ร่วมกับระบบเรดาร์ Active Radar Homing ในช่วงท้ายทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และมีโอกาสรอดจากการรบกวนสัญญาณจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้าม ในด้านการออกแบบ P-800 Oniks มีรูปร่างที่ลู่ลมความยาวประมาณ แปดจุดเก้า เมตร ตัวถังเป็นสีเขียวทหารแบบมาตรฐาน ซึ่งช่วยในการพรางตัวกับภูมิประเทศโดยรอบ ระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยี Ramjet พร้อม booster ในช่วงเริ่มต้นเพื่อเพิ่มความเร็วขณะยิง ทำให้สามารถทะยานขึ้นสู่ความเร็วเหนือเสียงได้อย่างรวดเร็ว ราคาของขีปนาวุธ P-800 Oniks ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ สาม ล้านดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ลูกหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทไทยทั้งนี้ราคาดังกล่าวอาจแตกต่างกันตามจำนวนที่ซื้อ และเงื่อนไขของสัญญาระหว่างประเทศ โดยในบางกรณีประเทศที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียอาจได้รับราคาที่ต่ำกว่านี้ หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ความสนใจกับ P-800 Oniks โดยเฉพาะประเทศที่มีพรมแดนทางทะเล เนื่องจากมีความต้องการในการป้องกันชายฝั่งและควบคุมเส้นทางทะเลที่สำคัญ เช่นอินโดนีเซียเวียดนาม หรือแม้กระทั่งฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางทะเลอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในขณะนี้ประเทศไทยยังไม่มีการประกาศจัดซื้อขีปนาวุธรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการติดตามและประเมินความสามารถของ P-800 อย่างใกล้ชิดเนื่องจากเหมาะสมกับภารกิจป้องกันน่านน้ำในทะเลอันดามันและอ่าวไทย หากมีการนำเข้ามาจริงก็จะถือว่าเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยในระดับภูมิภาค จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Oniks คือความสามารถในการบินระดับต่ำใกล้ผิวน้ำในระยะสุดท้ายก่อนพุ่งชนเป้าหมาย ซึ่งทำให้ระบบเรดาร์ของศัตรูตรวจจับได้ยาก และลดโอกาสในการถูกยิงสกัดได้อย่างมาก รวมทั้งยังสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ อี ซี เอ็ม ได้ดี โดยสรุปแล้ว P-800 Oniks ถือเป็นขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งในด้านความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทางทะเล การพัฒนาเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธที่ทันสมัยและน่าเกรงขามไม่แพ้รุ่นใหม่ใดๆในตลาดโลก และยังมีบทบาทสำคัญในการกำหนดยุทธศาสตร์ทางทหารของประเทศที่ต้องการป้องกันน่านน้ำและควบคุมทะเล ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Trend ของเราไว้เพื่อไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารล่าสุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ